รางวัลก่อนค่ะ
มาทิ้งมาเบอร์เนี่ย คือละหลวงพ่อมรณะน่ะมรณะหาอะไร
ธนสารปฏิภาณสมบัติเดินทางใกล้ไกลขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเป็นบุคคลมีเมตตามหานิยมมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรือง และบุญสังฆทานในครั้งนี้ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าหากข้าพเจ้ามีเวรและกรรมจริงในอดีตชาติและชาติปัจจุบันนี้ขอให้เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เดินสวยๆ เอาเรียบร้อยยังครับข้างหน้าข้างหลังรอเยอะ ครับข้างหลังรอเยอะนะครับข้างหลังรอเยอะนะครับ
ต่อไปก็จะเป็น กองกระดาษแดงดูกระเป๋าตังค์ พยายามดูใจตัวเองนะขอบคุณหลวงพ่อฉะนั้นก็ขออนุญาตกราบเรียนให้เราพร้อมพร้อมสุขปัจจัยก็ใส่บาตรข้างหน้า